ดู YouTube ลุงพลนะลุงพลแกกินข้าวไม่ได้เห็นสนใจเลยแกทำท่าไม่สนใจมีคนไปดูเยอะแยะแล้วเนี่ยเราก็ทำแบบไม่สนใจ <laughs> แล้วก็ปลูกไปเรื่อยมีคนแบบตั้งคำถามเองตอบเองเลย ให้ตัว ลุงพลแกมีหน้าที่กินไอ้อะไรนะกินข้าวกับอะไรนะ
แจ่วบอง
อะไรนะ เกี่ยวบอง
ไข่ดาวแจ่วบอง
ไข่ดาว เออไม่มี
นั่งยองยองกินหลังบ้าน
ไม่ต้องไปอธิบายมากคนดูเขาฉลาดอยู่นั่นนะ เฮ้
ประตูหันมาดูต้นไม้บ้างสิ
นี่มาถ่ายดูต้นไม้นี่เรียกต้นอะไร ราชาแห่งต้นไม้ อันนี้ถุง นี่ตูดมัน ฉะนั้น เราเพียงแค่ ไม่ต้องไปเอาถุงออกหมดเหตุผลเพราะมันจะเก็บความชุ่มชื้นได้อยู่นาน เหมือนกับเราวางไว้ที่บ้านเลยเฉย โอ้รากมันทะลุถุงรูตัวถุงตรงนี้ ตัว มันจะมีรูถุงนี้ตรงนี้ สามารถออกได้หากินได้ รากมัน ให้ดูชัดๆนี่รากนะรากฝอยของยางนา รากออกกันนะ เราขุดไม่ต้องลึกมากขุดแค่นี้ ขุดแค่ให้รากลงดินได้ วางปึ๊บเนี่ย อ่าวางปึ๊บดินถมปึ๊บโดนต้นไม้ ปลูกสามนาที
สามนาที
ต้นละหนึ่งแสนบาท เห็นไหมต้นไม้ที่ยางนาเขาเอามาเนี่ย ต้นละแสนนะโอ้สุดยอด นี่พยุงครับปีเดียวครับ พยุงปีเดียว ปลูกใส่ต้นกล้วยเลยครับนี่นี่ใส่กลางกล้วย ปีที่แล้วกล้วยเป็นที่เลี้ยงเนาะ อันนี้เขาเรียก อะไรนะเนี่ยกระเจียวบัวสวรรค์นะ
บัวสวรรค์
เจียวบัวสวรรค์นี่กระเจียวบ้านเราเป็นดอกแล้ว อันนี้ก็เรียกดอกดินตัวนี้ เราไม่ต้องไปเที่ยวชัยภูมิเรามาท่องท่องเที่ยวนาเราก็มีดอกกระเจียวแล้วนะ ความสวยงาม นี่อันนี้ดอกดินเนี่ยมันจะดอกสีขาวเกิดขึ้น ตรงนู้นก็เป็นต้น อ่า นี่ตัวมาดูดอกกระเจียวสวยๆแต่ก่อนมันสวยอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เริ่ม จะเหี่ยวแล้ว <coughs> ถ้าคนไหนไปชัยภูมิก็ไปทุ่งดูทุ่งดอกกระเจียว ความสวยงามอันนี้ดอกพริก
ประตูดูต้นพริกนี่
ดอกพริกอ่าพริก
ทั้งเขียวทั้งแดง
ดูพริกได้นี่ เราปลูกป่าจะกินอะไรเนี่ย
กลิ่นหอม
สามารถที่ปลูกพริก เอ่อข้างๆต้นกล้วยได้ ต้นกาลพฤกษ์
กะละพึก
ดูพริกแดง ทำดีๆเยอะเคลื่อนเร็ว
พริกแดง หาดูพริกตัว อ่า แดงแล้วเนี่ยสุกแล้ว
โอ้พริกแดง
พริกชี้ฟ้า
พริกสุกแล้ว
ตูดมันชี้ฟ้าเขาเรียกเรียกพริกชี้ฟ้า สุกแล้วเนี่ย สุกก็มีดิบก็มี
เมื่อวานเราก็ตำน้ำพริกปลาทู
ครับ อันนี้แคเราปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงของผักหวาน เราก็เม็ดมาหว่านมันเลย มันงอกแล้ว รอบๆนี้ก็แค
อันนี้ต้นอะไร
อันนี้ต้นมะฮอกกานีตัว
หนึ่งปี
สูงเร็วมากเลย
หนึ่งปี
ปีเดียวเนี่ยนี่ ท่วมหัวพ่อแล้ว
ข้างหลังปีกล้วยหนึ่งเครือนั่นนะ
อ่า
จับดีๆ
นี่ต้นสักดูนี่สักหนึ่งปีสูงท่วมหัวแล้วนี่ แล้วพ่อชี้ให้ดู นี่ สักหนึ่งปี สูงสี่เมตรห้าเมตรแล้วโอ้เยี่ยมมากเลย อ่านี่ มาดูต่อนี่ เราใช้นวัตกรรมพื้นบ้านก็คือเครือสะอึกมามัดต้นไม้เอาไว้เฉยเพื่อกันลมมันพัด ล้มหัก ใส่กับต้นกอกล้วยไว้
อันนี้ก็หนึ่งปี
อันนี้หนึ่งปีเหมือนกัน
ดูดูกล้วยหน่อยดูกล้วยหน่อยกล้วย
โอ้ นี่ ดูกล้วยเนี่ย
นี่
นู่นกล้วยนู่นโอ้โหเป็นแล้วหนึ่งปี
ผลไม้ของเรา นี่ กล้วยหนึ่งเครือ
ปกติมันแปดเดือนแปดเดือนได้กิน อันนี้มะฮอกกานี อันนี้ พ่อก็เอาไอ้เครือมามัดไว้ต้นพยุงหนึ่งปี พยุงหนึ่งปี อืม เครือมัดไว้ เราไม่มีเชือกนี่พยุงหนึ่งปีตัวเนี่ย เราได้มาจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้ต้นเล็กๆเท่าไม่ถึงเสียบถอยออกมา
เอาถอยออกมาอีกสิ ถอยมาก่อนจะไป
เนี่ย
ไหนใกล้จัง
ถอยถอยออกไปเห็นความสูง
ถอยตรงแม่นี่น่ะถอยมาอีกตรงแม่
ความสูงระดับหัวพ่อเลย
ร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบ
ตอนที่ได้มาเนี่ยต้นแค่นี้ ประมาณสิบเซนเนาะ เรามาอนุบาลน้อยๆหยอดน้ำโอ้โหอยู่ได้แล้ว
หนึ่งปีหนึ่งปีร้อยเจ็ดสิบละ
ปีเดียว ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเซน
มาดูต้นแคของเรา
อันนี้ต้น พยุงไหหลำ เนื้อแก่นไม้สีชมพูสีบานเย็น นี่พยุงไหหลำ เมื่อกี้เป็นพยุงไทย ตัวนี้ก็เป็น เป็นอะไรนะ สาธรหรือเปล่าหรือพยุง
ไม่ใช่
พยุงนี่ผมปลูกต้นสักแซมไว้ยางนาใส่เชื้อเห็ด ปิดวิดีโอเลยนี่
ยัง
อืม อันนี้ก็ปลูกมะเขือไปครับ นี่มะเขือไปเป็นดอกได้กิน
อุ้ยปีกล้วย
ได้กินแล้ว
ปีกล้วย
ต้นแค
ปีกล้วย
นี่ต้นแค นี่ต้นพริก พริกที่ไปได้มาจากโคกเสี่ยวตัวนี้ เนี่ยลูกหยิกๆนี่นะไม่เพชรนะ
นะ
นี่พริกที่ได้มาจากโคกเสี่ยว
ยาวๆ
อืมมันยาวๆไม่เผ็ด ยายตะคม อบตกล้วย
นี่อีกปลีหนึ่งตัว ปลีกล้วย นี่
นี่พยุงหนึ่งปีครับ
ปลี
พยุงหนึ่งปี
ทูระวังเงี้ยไม่ให้มัน เลื่อนเร็วสิ
นี่พยุงหนึ่งปี แล้วก็ปลูกแซมไปเรื่อย
จับดีๆจับดีๆยกขึ้น นี่ตัวต้นสักใบอย่างใหญ่เลย
ต้นผัก นี่หนึ่งปีละ ถ้าเราเปรียบเทียบเราอีกสิบปีนี่คิดดู เป็นสิบเท่าของต้นนี้ จะขนาดไหน อันนี้ปลีกล้วย อันนี้แซมใส่ยางนาไป
มีสามปลีแล้วนะ
สลับกับต้นสักตัวสลับกับต้นสักยางนาสักยางนาสักนี่พริก เป็นลูกอีกละ มีดอก เดี๋ยวให้มาดูผักหวานตัว ผักหวานพอปลูกแซมไว้เริ่มลงจุดตรงนี้ พ่อจำได้
แล้วลุกขึ้นเด้อ
<coughs>
ค่อยๆจับดีๆ
อันนี้ก็ ดอกไม้เราก็ใส่ไว้ตัวนี้
อันนี้ต้นดอกไม้แน่ๆเลย จำปีจำปาอะไร
อันนั้นต้นพริกวุ้น
เออที่กุลน่ะ นี่นี่ต้นแบบเนี้ย
นี่ตัวมาดูผักหวานงอกแล้วนี่ มาดูมาดู ทำวิดีโอให้หน่อย จะเห็นการเปลี่ยนแปลง นี่
เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้
โอเคใส่วิดีโอใส่เพลงด้วย
เอาไปดูใกล้ๆนั่น
นี่เป็นต้นแคนะครับ
นี่ผักหวาน
นี่เป็นผักหวานที่เกิดแล้ว นี่เห็นไหมอันนี้เครือเยอะแยะมากมาย มันเป็นวัชพืชที่จะมาล้อมกับต้นไม้ของเรา ทำให้ต้นไม้ตายได้เอ๊ะ
อุ้ยตกใจ
เอ๊ะ
นี่
นี่หมา
เอา
หมาฟัน เขียว
ตัดกิ่งข้างล่างมาตรงนั้นอ่ะ
อันนี้พริกเกลือพริกจากโคกเสียว ก็ได้เป็นลูกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กิน
ขี้เกียจเดินไปซูมเอาซะเลย
พริกอันนี้ก็ผักหวาน
มาดูผักหวานหน่อย
กำลังค้นหาผักหวานให้ดู นี่ ยังรอดยังรอด
ยังรอดฮะ
นี่ครับ นี่ยังรอดครับ นี่ ยุทธการหาผักหวาน เครือเยอะมาก เห็นไหมนะ
โอ้ยนี่ก็จะถิ่มมาลูกกระตาดอกสวยเลย ก้มหน้าก้มตา
เห็นไหมนี่ เห็นไหมผักหวานเห็นนะ
สักหน่อย
ก็ดูภาพให้มันเป็นภาพที่เสมอไม่
ตัด มันนี่มาต้องฟังเนี่ยดูให้มันเต็มเป็นภาพกว้างๆไปเลยไปถ่ายได้ต้องรูตูดรูดักนี่
นี่ผักหวานเหรอ มันจะมีหญ้าขึ้น